สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล็มผมซะหน่อยนะครับ ก็มาดูอุปกรณ์นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตัวฉีดผมสเปรย์ นะครับ ในกระเป๋าก็จะมีนี่ผ้าคลุมนะครับ แล้วก็มีอะไร มีตัวรองแบตเตอเรี่ยน นะครับ ปกติถ้าซื้อทั่วไปเขาก็จะให้มาทั้งหมด4เบอร์ด้วยกันนะครับ เบอร์1ถึง4เนี่ยครับ เบอร์4 4 3 2 1ข้างในมีอะไรอีกครับ แน่นอนครับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ครับ ต้องมีแบตเตอรี่ แปรง หวี กรรไกรแป้ง มีแค่นี้ครับ อุปกรณ์ แล้วก็พวกแปรงปัดขนอะไรนิดๆหน่อยๆจะมีไม่มีก็ได้แล้วก็ นี่ครับแปรงปัดขนแล้วก็กิ๊บหนีบผ้าคลุม ประมาณนี้ อันนี้ก็จะมาเล็มผมซะหน่อยนะครับ มาเริ่มตัดดีกว่า